สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ ให้มาดู อยู่ที่ไหนไม่รู้ให้มาดูต้นหม่อนนะครับ ต้นหม่อนพันธุ์เชียงใหม่นะครับ พอดีเพื่อนให้มานะครับ ตอนนี้นะครับก็ เขากำลังจะ ออกผลนะครับ มีผลให้เราจะได้กินแล้วนะครับ ข้อดีของเขาก็คือว่าคือผลเขาจะดกมากนะครับ ลูกถามว่าใหญ่ไหมก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคือข้อเด่นของเขาคือดกนะครับ แต่ว่าหลังๆมานี้นะครับผมสังเกตดูนะครับเขาจะมีแต่ใบนะครับ มีแต่ใบ เพราะว่าผมก็ปลูกทิ้งๆไว้นะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรเลย นะครับ มีแต่ใบเยอะมากนะครับไม่มีผลเลยหลายเดือนเลยนะครับ เขาไม่ออกผลให้เรากิน ก็เลยสงสัยนะครับ ก็เลยลองถามเพื่อนดูนะครับ ที่ทำงานอยู่ที่รู้สึกจะกรม หม่อนไหมนะครับ เขาบอกว่าก็ให้ตัดแต่งกิ่งนะครับ เขาก็แนะนำนะครับเพื่อน บอกว่าให้ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ ริดใบออกนะครับ ผมก็เลยลองทำดูนะครับ ผลก็อย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยครับ ผมก็ตัดแต่งกิ่งประมาณนี้นะครับ คือไม่ได้โน้มไม่ได้โน้มกิ่งไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่าเคยดูหลาย ๆ ที่นะครับ เห็นเขาบอกว่าให้โน้มกิ่งลงมาด้วยนะครับ อันนั้นมันน่าจะเกี่ยวกับ แสงกับอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็การเก็บจะง่ายนะครับ แต่เราไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรม ไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรมไม่ได้ทำขายนะครับ ก็เลยลองแค่ตัดกิ่งดูนะครับ ตัดแต่งกิ่งดูแล้วก็ริดใบออกนะครับ อันนี้นะครับ ผ่านมา2 อาทิตย์นะครับ เขาก็จะเริ่มเนี่ยครับ เขาก็จะแตกใบนะครับ เขาเรียกอะไรอะแตกยอด ประมาณนั้นนะครับ แล้วเขามันก็จะมาพร้อมกับลูกเลยนะครับ ลูก นะฮะ ครับ ซึ่งได้ผลดีนะครับ คือตัดแต่งกิ่งบางที่เขาก็บอกว่าให้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับ แต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ แค่ ตัดแต่งกิ่งธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็น้ำก็ไม่ค่อยได้ลดเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นที่ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ ผม เหลือไว้นะครับ เพื่อจะลองเปรียบเทียบดูนะครับ ว่าตัดแต่งกิ่งกับไม่ตัดแต่งกิ่งนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ครับ อันนี้นะครับคือ หม่อนที่ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ คืออายุเขาก็ไล่เลี่ยกันนะครับ เพราะว่าปลูกพร้อมๆกันนะครับ คือใบเยอะมากนะครับ เนี่ยครับ กิ่งเขาก็ จะยาวไปเรื่อยนะครับ มันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ผลก็ไม่มีนะครับ เนี่ยฮะ นี่ครับ ก็คือเป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ ว่าถ้าเราตัดแต่งกิ่งออกริดใบออกนะครับ เขาก็จะให้ผล ออกผลให้เราได้กินนะครับ ก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ใครที่อยากจะ กินผลนะครับ ปลูกหม่อน ไว้กินผลนะครับ ทำไม่ยากครับ โอเคครับผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เหลืออีก โอเคครับ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรต่อละ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ